สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าเตรียมสายลงต่อนะครับ รอกไฟฟ้าจระเข้นะครับนี่ครับโอ้โหขนาด size big big นะครับ นี่ครับนี่คือยุคของที่ไฟฟ้าเข้าถึง ในขณะที่อัดปลามีเวลาส่องเฟสนะครับนี่ครับเอาเกียร์ไปเรื่อยครับนี่ครับ เฉงไปเพียงแค่เฉงครับนี่ครับนั่งเฉงได้ปลายนิ้ว ต้องต้องต้องใช้ weight ออกอาการได้นิ้วอย่างนี้ตลอดนะครับออก weight นิดนึง ตัวนี้ถือว่ากำลังสูงมากนะครับนี่ครับ เนี่ยโอ้โหโอ้เนี่ยมีคืออีกมือหนึ่งมีช่วงเวลาว่างสมมติอารมณ์เรานั่งอยู่ข้างแคมนะครับปลายสายก็มีการปลาตอดริบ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 เราก็นั่งมีเวลาอ๋อเตรียมกล้องถ่ายภาพนะครับนี่ ตัวนี้สภาพใหม่กริบนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับนี่ขนาดบิ๊กเบิ้มนะครับเป็นของทางของไดว่านะครับซึ่งคันชุดนี้ก็จะเป็นคันของไดว่าครับอ๋อน้าน้าน้าแม็กมาพอดีนะครับนี่น้าแม็กมามาชาร์จมาชาร์จ
แค่เฉ
ขนาด
ไฟครับ
งชีวิตก็เปลี่ยน
ขนาดใหญ่ครับ
อ่าครับเพียงแค่เฉงนะครับชีวิตก็เปลี่ยน
นี่ถ้าอยู่ในเรือก็จะอยู่ท่านี้นะครับคนตกแล้วก็มีที่ตั้งแก้ว
ครับ ใช่ครับพอ
วาย
คืออ่า
จิบไวน์นะครับนี่ครับทำท่า
ในการตกปลาก็มีช่วงเวลาพร้อมเสพอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
ใช่ครับใช่
ซึ่งบางท่านก็เคยถามว่าบางแล้วใช้รถไฟฟ้ามันมันมันจะสนุกเหมือนกับรอกเราหมุนมือเปล่าผมบอกเลยอารมณ์สนุกมีอยู่แน่นอน
นี่ครับเก้าอี้จะเป็นแบบนี้ครับบางเก้าอี้อ่าจะเอาสาพอดีครับ
อ่า นี่ครับเก้าอี้ อ่าครับผม
อ่ามีที่วางแก้ว
ใช่ครับมันยังได้อารมณ์นะเพราะหนึ่งถ้าเป็นปลาที่สู้เราต้องยังอ่ามาเบาคันเร่งนิดนึงเนาะเล่นไปแต่บางท่านเอาจะต้องการความสบายหน่อยคันเร่งค้างไปเลยแต่ถ้าเขาต้องการรับอารมณ์ก็มีการเบาให้คันเร่งหน่อยอ่าจังหวะทางไหลทางดีซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปนะครับ อันนี้อันนี้นะน้าบูนนะครับน้าบูนนี้ไม่ได้นั่งเฉยๆครับกำลังนั่งถ่วง balance อยู่นะเพราะว่าทางน้าปูเป้กำลังหนีบสายเพื่อจะให้สายมันแน่นหน่อยนะครับนี่ครับชี้ครับคันมันยังรู้จักน้าปูเป้ครับชี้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 อยู่นะครับ นี่น้าปูเป้กำลังวัดแนวเบื้องอยู่นะครับซึ่งแนวเบื้องนี้เราอารมณ์ไปประมาณแนวชายร่องนะครับอ่าอันคลิปนี้อาจจะเป็นการตื่นเต้นในการเอาตกปลาเนาะเพราะส่วนส่วน
ไอ้นี้ไอ้นี้สมมุติว่าติดปลาอะไรอยู่ครับบาง
อ่าก็ผมมา
ขอเบรกหน่อยขอเบรกขอเบรกปลาหน่อย
ขอขอน้ำหนักหน่อยครับน้ำหนักน้ำหนักโอ้ครับน้ำหนัก ส่วนส่วนตัวผมเองยังไม่เคยตกปลาเกินน้ำสองร้อยเลยถามว่าตื่นเต้นไหมเฮ้อและตื่นเต้นมากนะครับเพราะผมเองไม่เคยตกน้ำสองร้อยมาก่อนเลย นะครับ อ่าตอนนี้สาย ยังยังไม่สายเลย
หมดแล้ว
อ่าตอนนี้สายใกล้หมดแล้วนะครับนี่รอบมันไม่ใช่ช้า
ไม่เต็มเลยครับ
อันนี้จะเป็น พี อี ยี่สิบนะครับใช้ตะกั่วประมาณสี่โลครึ่งนะครับหนักๆไปเลยนะครับ อ่านี่นะน้าบูนที่คลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกแล้วเขาคืออยู่กลุ่มที่เป็นคนตกปลาเลี้ยงชีพเรื่องความสามารถเทคนิคผมถือว่าไม่ธรรมดาจะเป็นครูสอนผมและเพื่อนๆในทริปนี้ด้วยนะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ตรงเขาเพราะตกปลาเลี้ยงชีพ
อาจารย์ครับนี่อาจารย์
อ่าครับซึ่งเขาจะให้ข้อมูลนะเพราะผมเองอะตกปลามันยังไม่เคยเกินน้ำสองร้อยเลยถามว่าเหือไหมเหือมากช่วงนี้กับรถไฟฟ้ายิ่งรถไฟฟ้านี่ผมเองก็พยายามเจียด
จริงๆก็มันต้องได้บาง
อ่าครับเจียดค่าเจียดเจียดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งด้วยเพื่อมาซื้อรถไฟฟ้า
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยน
เพราะว่าเคยมีรูปอยู่เหมือนกันนะครับ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
อ่าครับเป็นเจียด
ครับนี่อ่า
อ่า
อ่าโอเค
พอผมเองก็มีเพิ่งลองใช้ดูนะพอใช้ปั๊บติดใจตอนนี้ผมเสพมาห้าตัวแล้วนะครับ
อืม
รถไฟฟ้านะครับเสพมาห้าตัวแล้วนะครับเพราะว่าเห็นได้เลยว่าอารมณ์ในการตกปลายังไม่หมดยังไม่หายไปกับการที่เราใช้แบบเมนวลนะครับผมถือว่ายังยังให้ความอร่อยเหมือนเดิมแต่รสชาติมันเปลี่ยนไปท่านเอง นะครับอยู่ที่ท่านจะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเลยครับหมดหมดหมดสายพอดีครับ
หมดโหลด
วันวันวัน
ตกใจหมดโหลดครับ
วันวันก่อนก็ตกใจอย่างเงี้ยพียี่สิบเจอเจอเก๋าตังที่สตูลกับเรือบังดาอารมณ์นี้เหมือนกันตกใจทั้งเคมเรือเลยครับอ่าขอไว้ในที่นี้ครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม